ปีนี้สนุกสนานเรื่องสำราญงานวัดบ้านเรา มีลิเกรำวงคลอเคล้ามีดนตรียวนยาวชมกันได้หลายอย่างสาวงามมากมายหลายนางแต่ละคนสะพรางจะเอ่ยอ้างบรรยาย
ขอเชิญร่วมทำบุญงานประจำปีนมัสการหลวงปู่เม่ง พระสาลีลิกธาตุและบวชนาคหมู่สามัคคีประจำปี 2569 ณ วัดวังหมูตำบลหาดกรวด อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ วันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 วันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดวังหมู ร่วมทำบุญแบบครบวงจร ตลอดทั้งวัน วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ร่วมทำบุญแบบครบวงจร ตลอดทั้งวัน วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกาปรงผมนาค เวลา 13 นาฬิกาทำขวัญนาค โดยทีมงานหมอไทย ธนพล และหมอแหนมชลดา ด้วงอิน
พระที่บวชอยู่รู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน
จึงพากันไป บอกเล่า ให้พระพุทธเจ้าจับศึก ให้กลับไปอยู่ น้ำลึก ไม่มีใครนึกสงสาร
ร่วมทำบุญแบบครบวงจรตลอดทั้งวัน วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 13 นาฬิกาแห่นาคโดยทีมงานรถแห่ฟองเบียร์จากจังหวัดสุโขทัย
ผู้บ้านอยู่ใส ผู้ใดก็เป็นผู้สอนแม่นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอายสีสอดกอดไว้บ่อยไผมา
เวลา 17 นาฬิกานำนาคเข้าบรรพชาอุปสมบทร่วมทำบุญแบบครบวงจรตลอดทั้งวัน วันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกาฉลองพระบวชใหม่เป็นอันเสร็จพิธี วันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ สนุกกับรำวงย้อนยุคจันเพ็ญภาพยนตร์และมัจฉาพาโชค วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ สนุกกับรำวงย้อนยุคอิงนาแบรนด์ภาพยนตร์และมัจฉาพาโชค วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ สนุกกับรำวงย้อนยุค ลูกทุ่งชลดา ภาพยนตร์และมัจฉาพาโชค
มาจนรักคงมองมนนักเธอไม่เห็นใจมองดูดาวเดือนที่ใดสวยงามจับใจอย่าไปเคยคว้าเธอ
วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ สนุกกับรำวงย้อนยุค ชออิเล็กโทน ภาพยนตร์ มัจฉาพาโชค กีฬามวยมันๆ หรือติดต่อบวชนาคได้ที่พระครูสถิตธรรมวุฒิโทร 099-136-7169 ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ร่วมบุญกับทางวัดวังหมู สาธุ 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 อนุโมทามิ
ขอปลดวางแล้วกางเกงยีนทั้งเสื้อยืดแขนวิน ลาไปห่มผ้าเหลืองลาจนหมดทุกเรื่องอย่าเคืองฉัน
เพื่อนเคยกินเคยคลุกคลีกันนั้น ทั้งชั่วดีทุกด้าน